สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับหรือ HappyMeebaan นะวันนี้ผมพามาดูความคืบหน้าอาคารหลังนี้กันเลยนะครับนี่อยู่ที่โคราชนะครับอาคารหน้ากว้าง สิบสอง เมตรนะครับลึก ยี่สิบห้า เมตร นะสูงด้านข้างอยู่ที่ หก เมตรนะครับเนี่ยรวมรวมจุดข้างสุดเนี่ยข้างบนเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยหกเมตร เป็นโครงสร้างเสาไวแฟง ตรงจันทันก็เป็นไวแฟงนะครับผมผมขึ้นโครงสร้างวันนี้วันที่สองนะเมื่อวานอ้าววันนี้ที่สามนะครับขึ้นโครงสร้างมาสองวันละเดี๋ยวจะเตรียมขึ้นแปรหลังคาแล้วก็หลังคาในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูความคืบหน้ากันใครสนใจสร้างโกดังโรงงานแล้วโทรมาได้เลยครับหรือ HappyMeebaan ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสองหนึ่งสามสองหรือถ้ามาที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมไปครับ ไปรับชมกัน
วันนี้เราตั้งเสากันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาคารขนาดหน้ากว้าง สิบสอง เมตร ลึก ยี่สิบห้า เมตร สูงด้านข้างอยู่ที่ หก เมตร เป็นเสาและจั่วไวแฟงในรูปแบบของ Happy Warehouse สวยงามแข็งแรงรับประกันโครงสร้าง สิบ ปีรั่วซึม สาม ปียาวๆกันไปเลยนะครับ ผมพาไปเดินดูรอบๆกันเลยดีกว่า นี่คือแนวยาว ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ช่วงเสาที่เราเห็นเนี่ยคือห่างทุกๆ ห้า เมตร ห้า เมตร ห้า เมตร เราก็จะมีเสามีจั่วนะครับ โครงสร้างเราแข็งแรงมาตรฐานวิศวกรรมมากๆนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานติดต่อมาได้เลยนะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไปไปดูกันต่อครับ พาไปดูกันรอบๆเลย ตอนนี้เราใช้ติดตั้งเสร็จแล้วเราใช้ตัวค้ำยันนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดการล้ม เพราะเรายังไม่ได้ติดตั้งแปร ยังไม่ได้ติดตั้งแปรผนังแปรหลังคานะ มันมีโอกาสล้มได้ ในส่วนของตรงกลางเห็นไหมครับ ไม่มีเสากลางให้เกะกะเลยใช้งานกันได้แบบสบายๆนะ เราสามารถทำเสากลางที่แบบโล่งๆเนี่ยได้ถึง สี่สิบ เมตรครับ ดังนั้นหลังนี้ สิบสอง เมตร สบายมากเลยนะ ใช้งานกันยาวๆไปไม่มีเสากลางให้เกะกะ สามารถทำเป็นโชว์รูมเป็นโรงงานโกดังอะไรก็ได้โชว์ได้หมดนะครับ โครงสร้างนี้ หลังนี้เราทาโครงสร้างเสาด้วยสีเทา มาดูระบบการเชื่อมต่อระหว่างเสากับตัวจั่วจันทันกันหน่อยนะครับ หลังนี้เราเชื่อมที่โรงงานแล้วมาประกอบหน้างานนะครับ เราใช้ระบบ bolt system นะครับ คือใช้โบลต์ในการประกอบ ระหว่างเสากับตัวจั่วนะครับ สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ส่วนระหว่างจั่วนะครับ เราก็แบ่งครึ่งมาจากโรงงานนะครับ แล้วมาประกอบหน้างาน ผมเคยทำคลิปการประกอบจั่วเอาไว้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ตัวนี้ก็เป็นการประกอบจั่วกับตัวเสา มาในส่วนของเสากับตัวฐานล่างนะครับ เราใช้ระบบ เจ-Bolt นะ หลังนี้จะใช้ เจ-Bolt ทั้งหมด สี่ ตัว เป็น เจ-Bolt เอ็ม สิบหก เดี๋ยวเราจะทำการเกลาเพื่อปิดเสาเลยนะครับ ที่เราแหว่งเว้าคอนกรีตไว้เพื่อให้มันง่ายต่อการเซตนะ เวลาเซต เจ-Bolt เซตระดับความสูงก็จะทำได้ง่าย แล้วเดี๋ยวเราค่อยเกลาปิด เดินดูกันรอบๆนะครับ การวาง เจ-Bolt สวยงามแข็งแรงมาตรฐานวิศวกรรมในแบบฉบับ Happy Warehouse
นี่นะครับนี่คือความคืบหน้าของอาคารเสาจั่วจันทันไวแฟงอาคารขนาด สิบสอง ลึก ยี่สิบห้า สูง หก เมตรนะครับ การก่อสร้างเป็นระบบ bolt system ทั้งหมด ฐานรากยึดกันด้วย เจ-Bolt ข้างบนยึดกันด้วยน็อตสกรูนะครับผมนะแข็งแรงรับประกันโครงสร้าง สิบ ปี รั่วซึม สาม ปีนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานแล้วโทรมาได้เลยหรือ Happy บ้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หรือทำที่ละแอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ